俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server หกสองหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะฮะผม อ่ากับเซิร์ฟ หกสองหนึ่ง นะครับ วันนี้จะมาทำการดูศึกเขตไลซี่สิ้นสุดไลซี่อะไรนะไลที่สิ้นสุดนะฮะ ย้อนหลังนะครับ ย้อนหลัง โอเคฮะ อ่าเราจะมาอัปเดตพลังแล้วก็ดู เขตศึกที่ไร้สิ้นสุดนะฮะ ใช่ป่าวะ เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะ พูดก็สลับกันนะฮะก็ประมาณนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราไปอัปเดตพลังกันก่อนเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้อันดับพลังอยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับ พลัง ห้าล้านสอง สองหมื่น นะฮะ ผ่านด่านอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ กิลอันดับสามครับผม แล้วก็ลานประลองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ครับ คนมาตีค่อนข้างเยอะนะฮะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงฮอต เรายืนระยะยาวๆไง เรายืนรับติงยาวๆ <laughs> อ่า กระสอบทราย ไม่ใช่โนหนึ่งหรอก แล้วก็ แต้ม เอ่อ แต้มดูเรียลไทม์นะครับ พัน หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็ เสียดายครับ ตะเวนทุ่งนา ตอนนี้ตะเวนทุ่งนาผม เอ่อ เดี๋ยว ตอนนี้มีแต้มอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้แล้ว แต่ประเด็นคือผมไม่มี จี โฟร์ ร่างแรกครับ ลืมดูฮะ แม่ เป็นคนดวงดีซะด้วย จี โฟร์ ร่างแรกไม่มี เราต้องเสี่ยงดีไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าเราต้องเสี่ยงดีไหม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องอ่ะ เนี่ย เรทอัพ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้อะไรนะ ไม่ใช่ จี โฟร์ อ่ะ แต่เป็นโกริบาสอ่ะ แต่เราจะเปิดตรงเนี้ยตัวแดงอ่ะ หนึ่งร้อยใบแล้วเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าผมควรที่จะเสี่ยงไหม เสี่ยงเอาตัวเนี้ย เกลือๆเนี่ย ทั้งๆที่ ก่อนหน้านี้ผมเปิดไปประมาณ สองร้อยกว่าใบนะ เอ้ย ร้อยกว่าใบ ไม่ได้ เอส เอส อาร์ เลยตัวตัวเหลืองเนี่ย ได้ตัวเดียวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้อะไร วัคซีนแมนหรืออะไรเนี่ย น่าจะโซนิกแหละ โซนิกได้บ่อย แต่ผมไม่มีกล่องไอ ยู อาร์ ไง เพื่อนๆคิดว่าไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดแล้วกัน เสียดายมากเลยไม่มี ไม่มีตัว จี โฟร์ แต่ผมคิดว่าถ้าเปิดมันน่าจะออก <laughs> เกมมันคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง โอเคครับ เอ่อ โอเคครับ มาอยู่ที่ อ่า เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณโอดินด้วยนะครับ อ่า เราได้แท่งไฟหรือเปล่า เราเชียร์เขาชนะเราได้อะไรบ้างเนี่ย ลืมแต่เราเรามาไม่ทันเอ่อใส่แท่งไฟนะฮะ แต่เราทำนายไว้แล้วว่าเขาจะชนะนะฮะ โอเค งั้นเราอ่าก่อนที่จะไปดูรอบชิงนะฮะ เรามาดูว่าเขาจัดทีมกันยังไงนะฮะ อ่า มาดูฝั่งคุณโอดินก่อนเลยดีกว่า อ่า จี โฟร์ ยู อาร์ โกกิสึ ยู อาร์ แล้วก็เด็ก ยู อาร์ นะฮะ อ่า แล้วก็ Sonic ยู อาร์ แล้วก็ Flash ยู อาร์ แล้วก็ อ่า Mosquito Girl ยู อาร์ นะฮะ ยู อาร์ หกตัวครับผม เอ่อ เป็นตัว เอ่อ damage เดี่ยว แล้วก็ตัว support เลย คือทีมนี้ก็ค่อนข้างตึงแล้วนะฮะ โอเค แล้วเรามาดูของฝั่งคุณเสือหน้าแบ๊วกันบ้าง อ่า นี่คุณ อ่า ยูทูบเบอร์ของคุณเต่าเชนะฮะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ คุณหน้าแบ๊วครับ คุณเสือหน้าแบ๊วนะฮะ อ่า ขออภัยด้วยที่อ่านไม่ครบนะฮะ ก็ทีมก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่แค่ไม่มีโกเคสึแค่นั้นเอง อ่า เรามาดูสามแถวบนกันก่อนครับ อ่า แทงท็อปมังสวิรัติครับ แล้วก็ Mosquito Girl ยู อาร์ แล้วก็ จี โฟร์ ยู อาร์ ส่วนแถวล่างจะเป็น Sonic ยู อาร์ แล้วก็จักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ ครับ แล้วก็ Flash ยู อาร์ นะฮะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เรามาดูกันเลย เอ้า แป๊บหนึ่งนะฮะ ขออภัยในความไม่สะดวกสบาย ขออนุญาตกดข้ามไปก่อนนะฮะ stop ไปก่อน โอเคครับ เรามาดูกันต่อนะฮะ โอเค กดเริ่มไปเลย เมื่อกี้ไปเปิดเสียงมา เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ด้วย เปิดแอนิเมชันไป โอเค อ่า ของฝั่งของคุณโอดินอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็ของคุณเสือหน้าแบ๊วอยู่ฝั่งขวานะครับ เปิดไปด้วยแฟลชประกายแสงครับ จากฝั่งของคุณโอดินครับ แล้วต่อด้วยดาบประกายแสงของเสือหน้าแบ๊วครับ damage ค่อนข้างต่างกันนะฮะ แล้วก็ระเบิดพลังของ จี โฟร์ ไป หาฝนสังหารครับ หนึ่งล้าน damage ครับผม ระเบิดหนึ่งล้าน damage นะฮะ ต่อด้วยปาดมาสิบเอ็ดล้าน damage ครับผม ต่อด้วยดาบแห่งแสงของคุณเสือหน้าแบ๊วครับ เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห สามล้านเก้าครับ แล้วก็ระเบิดมา คือมันเป็น meta ของแฟดอะฮะ แฟดใครปั้นสุดกว่าก็ ลำยาวๆไปช่วงนี้ คือตัวมันค่อนข้างที่จะโกงนะฮะ ต่อด้วย อ่า จรวดสังหารจำชื่อไม่ได้ฮะ <laughs> สามล้าน damage ครับ คือ damage ค่อนข้างต่างกันนะฮะ คือพลังก็ต่าง damage ก็ต่างนะฮะ แต่ตัว ยู อาร์ คล้ายๆกัน โลโก้แกมสไตล์ใช่ไหม เมื่อกี้อ่านว่าโลโก้แกมสไตล์ใช่ไหม เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับ คือ damage ต่างกันมากครับ ฟันสี่ล้านกับสิบสี่ล้านนะฮะ <laughs> นี่ฮะ สองล้านนะฮะ คือ นี่คือพลังของ top เซิร์ฟนะฮะเขาฟันกันขนาดนี้นะฮะ เราได้แต่มองแหละฮะ สายฟรีก็ได้แต่มอง ยี่สิบเจ็ด ล้านครับ ตายหมดแล้วครับ แถวหลังแตกหมดแล้ว เหลือแต่ Mosquito Girl ยู อาร์ นะฮะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโอดินอีกครั้งนะฮะ ดูแค่กรอบก็น่าจะรู้แล้วนะฮะว่าใครตึงใครไม่ตึงนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ถ้าเติมเหมือนกันเติมเติมได้เท่ากันก็จะได้กรอบเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ อ่า จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย